ฉันจะเป็นอะไรดี เป็นอะไร เป็นอะไร คิดแล้วทำดูสิ อ๋อ ฉันจะเป็นผีเสื้อบิน ผีเสื้อบิน ผีเสื้อบิน บินแล้วสบายใจ ฉันจะเป็นอะไรดี เป็นอะไร เป็นอะไร คิดแล้วทำดูสิ อ๋อ ฉันจะเป็นปลาว่ายน้ำ ปลาว่ายน้ำ ปลาว่ายน้ำ ว่ายแล้วสบายใจ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูฝ้ายอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ วันนี้ครูฝ้ายก็เลยจะพาเด็กๆ ไปรู้จักผักและผลไม้กันค่ะ เด็กๆ อยากรู้จักหรือยังคะ ถ้าอยากรู้จักกันแล้ว เราไปรู้จักผักและผลไม้พร้อมๆ กันเลยค่ะ
ผักบรอกโคลี แครอท แตงกวา ฟักทอง ผักบุ้ง และยังมีผักอีกมากมายที่เด็กๆ สามารถรับประทานได้ค่ะ ชมพู่ ส้ม แตงโม กล้วย แอปเปิ้ล และยังมีผลไม้อีกมากมาย ที่เด็กๆ สามารถนำมารับประทานได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เราได้รู้จักผักและผลไม้กันไปแล้ว เด็กๆ เนี่ยก็อย่าลืมทานผักและผลไม้ด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย